มาหมดแล้วเหรอ
เออเหลือมึงคนเดียวเนี่ย
กำลังเทซอสแกงกะหรี่เลย มากูสร้างอะ
เคอรี่
สร้างล็อบบี้ ลิษยา
ไหนอะ
ผู้เล่นหลายคน มึงรอเข้านะมึงรอเข้ากันนะ
ไหนตันพากูไปหน่อย
มาสร้างแล้วสร้างแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไง ไงพอแล้วพอแล้ว
มามา
แค่กดคำว่า play อยู่ซ้ายล่างเฮ้ยไอโรนเข้ามาจากไหน
เช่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  โอ้เช่เอ้ย ไม่ทันแล้ว
ตอนที่มึงกดเข้ามาเพย์
ออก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 
เอา
แล้ว
ออกออกเช่ชื่อว่าอะไรอ่ะ
P O R S C H E
ก็ชื่อพอชินเลย
เอาเหรอ
เออ
งั้นรอเข้าห้องมาอีกนะกูสร้างให้อิจฉาบทสอง ต้องเร็วกว่านี้
ขา
โอเค
นะเช่
เตรียมตัวเข้าเตรียมตัวเข้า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 นี่โล
ฮายาคุ ฮายา
เข้ามา
อีกแล้ว
กูไอสัตว์
กูไอโลคือไออาร์ไอสัตว์มามาครบแล้วไอโลอีกแล้วอะไรของมึงเนี่ยมึงจำชื่อเพื่อนไม่ได้อะ
กูไม่รู้ไม่เคยเล่นกับพี่อาร์
ไม่เคยเล่นเหี้ยอะไรเล่นออกจะบ่อยโยนโยนถังขยะตอนนั้นคืออะไรวะ
เออ มึงเป็นหมูหวานไม่ได้เหรอเหี้ย
จำไม่ได้ กูไม่ได้จำชื่อกูจำแต่รูปหน้า
เป็นมันหน้าหมูหวานเอง
หน้าไออาร์ก็จะจีนจีนเลย
เออ แล้วเอ้ยหน้าโมไอทั้งคนมีเซิร์ฟเดียวมั้ง เอ้ยทั้งเซิร์ฟมีคนเดียวมั้ง
เออหน้าผมไอทั้งคนแม่งก็เยอะอยู่นะอา
ไอ้เหี้ยมีตัวจะพิมพ์ไปจำสแกนด้วยเหรอไอ้เหี้ยไม่นะ
ไม่ต้องกลัวไอ้โจยังไม่ร้องเลย
โอ้ยเหี้ย
แต่ที่เตอร์ลองนะ
ว่าเป็นไงได้ลองหมดละ
อะไร
ไอเตอร์ลองนะ
อะไร
ไม่เป็นไรมีฉันไล่ล่าอยู่ไม่เป็นไรบอเช่กูรู้มึงชอบ
โอ้ยชอบอะไรล่ะ ไอ้ข้ามได้มั้ย
เฮ้ยเวลสี่สิบแล้วอา
โอเคลงดันทองแล้วแหละ แต่ละมึงมาเล่นเกมพี่นี่ก่อน
ไอ้เหี้ยซอสแกงกะหรี่แม่งให้มาชุดหนึ่งเลยว่ะไอ้เหี้ย
เย้มันลงดันทองได้แล้ว
มึงมึงมึงอย่าพูดนอกเกมเถอะ
วิเหี้ยซอสแกงกะหรี่โคตรอร่อยไอ้สัตว์ร้านนี้ว่ากู
มา
วิ่งไปตบตูดไอ้เหี้ยอ๋อนึกว่าจะวิ่งไปตบตูดซะ
เสียงเฮียแล้วก็ดังเลยวะ เฮียนี่มันสัญลักษณ์อุจิฮะไม่ใช่
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
เฮ้ยกดส
นี่มัน cutscene
กด spacebar
กูอยู่ไหนนี่
เอาวันนี้
ใช่กด spacebar ใช่
cutscene
เอากดกันแล้วเหรอ
จะเป๊ะปะคืออะไรวะ
กูกำลังดูในเรื่องอยู่เลยไอ้สัตว์
นี่มันโอ้เหี้ย
เห็นไหมตัวตาฟ้าฟ้า
นี่มันเปรต
เออเนี่ย
เปรตหัวลำโพง
เออเพื่อนมาแล้ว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 
เอาด้วย
ไอ้บิดล่ะ
นี่ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
มันยืน moonwalk อยู่
เออตัวเหี้ยอะไรอ่ะ เออ กูกลัว
ไม่ต้องกลัวกูเหี้ย
กูไม่ได้ยินเสียงกูกูกูลืมเปิดเสียง
มึงกลัวอะไรเช่แบบภาพเหลี่ยมๆไง
เออ
ปะปะปะมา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 เฮีย
ไอ้เช่กลัวภาพเหลี่ยมแล้วเพื่อนกู
เปล่าเปล่าเปล่า
ไอเตอร์มาดิ
แป๊บนึง
มาแล้วนี่
มันไม่รอแล้ว
ด่านใหม่เหรอใต้น้ำปะ
เออ
ไม่มันหมอบด้วยกดอะไรกระโดดวะเหี้ย
กระโดดตัวอะไรวะ
เยปะการังว่ะกูผ่านปะการังเด็กน้อย
ทำไมมันแสงวะ
กระโดดยังไม่ได้ตอนนี้ยังกระโดดไม่ได้ต้องรอด่านไล่ล่าก่อนค่อยวิ่งได้แล้วกระโดดได้
เอ้าใครตาย เฮียตาย
เอ๊ะ เอ้า
โอ้โดนสีฟ้าฟ้าห้ามโดนมันส่องแสงไฟใส่เว้ย
ฮะ
โอ้มันวิ่งได้นี่หว่าไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้
กูวิ่งละ กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอา ไอ้เหี้ยว้าววิ่ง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 
กูวิ่งตรงไปแล้วตรงไปแล้วเฮีย
วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้
เฮ้ย
อ่า cutscene
เหี้ ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเราผ่านแล้ว
กูเป็นคนวิ่งผ่าไอ้เหี้ยเลือดเหลือเสี้ยวเดียว
เชี่ยนั่นมันมืออะไรมันแน่
นี่มันประตูนรกในบีดนี่นะ
นี่มันประตูขังอันนี้ต่างหากไอ้เหี้ยก้าวหาง เฮ้ยห้องกูได้ยินเสียงห้องนี้ด้วยว่ะมึงมาดูฟังใกล้ๆดิ
เอ้ยมันมี
มึงฟังใกล้ๆดิมันมันกินแบบอร่อยเลยไอ้เหี้ยห้องนี้น่ะ
มัน stamina นี่หว่า
วิ่งดิเชี่ยวิ่งดิ
เสียงใครกินอะไรวะ
ตัวนี้ก็มีนะ
กำลังแบบ
กูกินแกงกะหรี่อยู่
เหี้ยเสียงแบบกำลังแบบ
อ่ะฟันฟันดาบไหม
กำลังแซ่บๆอ่ะ
slow คลิปมันมัน slow อย่างเมามันเลยเว้ย
ไม่โดดไม่ได้เหี้ยเอ้ย
เว้ยเข้าใต้นี้ได้ปะเนี่ย
อ๋ออ๋อเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
อ๋อ
ดื่มด่ำกับบรรยากาศเนี่ย ว่าได้ไล่ล่าแล้วเราต้องมาหลบใต้โต๊ะวะกูเริ่มกินแล้วตอนเนี้ย
เออไม่มีทางไปละ
เนี่ยมืดจังวะ
อันนี้ไงนี่ไง
นี่ไง
มาดูนี่มาดูนี่
เฮ้ย เรา
ไหนวะ
เราเหมือน Little Nightmare เลยว่ะตัวเล็กๆเนี่ย
เออ
เอาแล้วขึ้นยังไง
ให้ดูมันกินนี่ดิ
ขึ้นมาเนี่ย
อ่ะ
ขึ้นมาทางนี้เนี่ยมึงเคยเล่น
เชี่ย
ว้าว
Little Nightmare ไหม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูบอกแล้วมันมี
เหี้ย
นี่มัน
มันมันห้ามตกพื้นมันห้ามตกพื้น
เหี้ยทำอะไรอ่ะ
หรือเปล่าวะเฮ้ยมัน T-pose ไอ้เหี้ยมัน
ห้ามตกพื้นห้ามตกพื้น
T-pose
เหี้ยมันกางแขนแล้วกูลงไปได้ไหม
มัน T-pose
กระโดดทำไงวะ
ห้ามตกพื้นเว้ย
ไอสัตว์
วิ่งโคตรไว
ไอ้เหี้ยมันโผล่ใส่หน้ากู ไอ้เหี้ย ตัวนี้น่าเกลียดจังวะ
กูตายเหรอ
เชี่ยมันทีพอดีเลย
เออ ไอ้
อ่ะ
แล้วเรา
เหี้ยแล้ว
ระวังระวังห้าม
จะผ่านยังไงอ่ะ
เราต้องไปไงอ่ะ
ลงพื้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้ามลงพื้นเลย
ต้องผ่านยังไงวะ
อุ้ยเหี้ย
ต้องห้ามโดนดอกไม้หรอ
ห้ามห้ามเข้าไปในห้องเลย
ไอ้เหี้ยแม่มึงอะไอ้สัตว์
เฮ้ยกูกำลังยืนมองอยู่มันกัดมากินกูเฉย
อุ้ยไอ้เหี้ยมันทำไงวะไอ้สัส
เอ้ามันบักมันบักลงดินไปแล้ว
วิ่งมาเลยเหรอ
อืม
เราวิ่งไม่ทันอยู่เลยเพราะมันวิ่งไวเอาไงดิ
เหี้ย
เราก็วิ่งไปพร้อมกันไงให้มันเลือกกินคนหนึ่งอ่ะ
มันไม่วิ่ง มันไม่ใช่วิ่งมันวาร์ปเลยเหี้ย
เออมันวาง
มันมีทางไปอยู่เหรอ
เลือกกินคนหนึ่งเหรอ
น่าใช่ไหมเดินเดินก่อนเดินก่อนนี่ทำไมนั่นข้างๆมึงวิ่งซ้ายกูวิ่งขวาเอาไหม
มันมีทางไปอยู่เหรอ
เอาละพร้อมนะ
วิ่งกลาง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง สาม
ไปละ
เงี้ย
ไปคนแรก
ไปไม่ได้เหี้ย
โอเคไอ้
ไม่รู้ละแยกกันไปนะซ้ายขวา
ไอ้เหี้ย ไปยังไง
หนึ่ง
หนึ่งสองสามไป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 
สอง เฮ้ยลันลันตรงหน้าก็มีเห็นไหมตรงหน้าก็มี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ที่มันมีเยอะจังวะ
ไอ้สัตว์
มันมันยืนมันกองกันเลยไอ้เหี้ยโอ้โห
สามตัวเหี้ยห้องสองก็มึงเหอะ
เฮ้ย
อ่านไงวะ
ตัวน้ำเงิน
ไอ้เหี้ยกูว่าจะน่าตกใจ
อ่านไงอ่ะ
ไอ้นี่มันคืออะไร
นี่เนี่ย
กระโดดก็ไม่ได้เอ้ย
เว้ย
E
หรือว่าต้องย่อวะ
E
ต้อง
ลองไปดิ
E R O
ย่อเปล่า ก็ย่อได้
แกเฮียแต่
ก็ย่อพ่อมึงอ่ะ
ตัวเหมือน
ไอ้เหี้ยไม่เข้าหลุดปากเลยสัตว์เอ้ย
ข้าวหลุดปาก
ไอ้นี่มันไอ้นี่มันคืออะไร
เอ้ย C R O เหี้ย C R O V
มันบอกว่า crouch ก็ย่ออะไร
อ๋อ
เฮ้ย
เอ้า
หรือว่าย่อไปข้างล่างนั้นวะ
ไม่รู้
ไหนวะ
แยกกันไปตามเดิมไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยมัน
ขอดูไมค์ก่อนดู
มันยืน มันจะมีอยู่ตรงนั้นวะเหี้ย
ใครอยู่วะน่ะใครอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ๋อย่อได้นี่นะ
ย่อได้กูว่าแล้ว
อ๋อต้องย่อเหรอ
เอ
ห้ามวิ่งเว้ย
อยู่ใต้นี้แม่มึงอ่ะ
อย่อได้
ไอ้สัส
อ๋อมันคือห้ามส่งเสียง
เหยียบแก้วเว้ย
เออ
โอ้มันเหมือนปอบเลย
มันห้ามส่ง
ยิ
สัตว์ไอ้เหี้ยมันมันเหมือนปอบเลยไอ้เหี้ยน่ะอันนี้น่ากลัวอยู่อันนี้น่า
ว มึงดูดิ
เอาเหี้ย
กลัวอยู่
เออนี่น่ากลัวอยู่อ่ะ
เปิดได้เปิดได้มันมองไม่เห็น โอเคผ่านแล้ว
ไปซ้ายหรือขวา
เหี้ยเตอร์ตามกูมาดูเหี้ยอะไร
เฮีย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 
วิ่งครับผม เนี่ยฟึบฟึบฟึบ
เว้ยรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนนะ
ไหนวะ
กลับมารอ
ไอ้เหี้ย
ไก่แก้ว
ตรงนี้ก่อน
รอด้วยกูยังไปไม่ถึงแล้วใครเหยียบแม่มึงอ่ะกูไม่ได้
ไอ้ไอ้เหี้ย
อะไร
กลับมารอก่อน
เหยีย
ไม่ได้เหยียบผ้า
บ
กลับมารอก่อนเว้ย
มึงมันอยู่ตีนมึงอ่ะ
ไอ้สัตว์มึง
มึงดูดิพวกเอาพวกมึงว้ามาเลยเหรอ
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันทำเหี้ยโอ้
ไอ้เหี้ยโดนหลอกแบบ combo ไอ้สัตว์โดนหลอกแบบ combo
เอาผ่านมาแล้ว
ดี ดีนะกูกับเฮียเตอร์ผ่านก่อนนะ
ไม่ กูไม่ได้เหยียบอะไรเลย
อ๋อ
เพื่อนตัวมันก็โดนเว้ย
อ๋อเอาเข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามา
เฮ้ยมัน มันเหมือน Little Nightmare เลยนะเว้ยเพื่อน
เออนี่เต้นไนเมีย นึกถึงด่านเนี่ยไหม
อะไรนี่ดุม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 
ไปไหนต่อ
ไม่รู้เฮ้ยอามึงมึงมึงเสพบรรยากาศหน่อยดิวะไอ้เด็กเหี้ย
เป็นไง
อ้าว
เฮ้ยนี่
เอ้ยมันใส่อะไรที่นี่แล้ว
แมงกะพรุน
เราไปทางไหนนี่
แมงกะพรุน
มึงมึงมึงเข้าตรงฟองน้ำขึ้นมาไต่ขึ้นมา
ไม่มีไม่มีไม่ไม่มีบอกให้ย่อมันก็คงมา
รอเพื่อนมึง
เอ้าแล้วกูตกเอ้าไต่ยังไงวะไอ้สัตว์
ไอ้บีมึงอยู่ไหนวะเนี่ยพวกกูมาแล้วนะ
เราเราต้องเสียบรรยากาศให้มันดูน่ากลัวกลัว
แต่ไอ้บีมันยังไม่มาเลยอะ
เดี๋ยวก็เดินตามเองแหละ เนาะ
เอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยไฟดับไอ้เหี้ย
เอ้า เอ้าแล้วกูต้องไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนวาร์ป
อ๋อ
เกิดมาแล้วเนี่ย
เอาไม่ไม่มีทาง
เฮ้ยไอ้
What the fuck
ที่คืออะไรนี้
เหี้ย เท้าช้าง
เชี่ยตัวเหี้ยอะไรนี่
เท้าช้าง
เป็นวิรุธศัตรู
อ่า
เป็นมิตรเหรอ
พูดคุยได้
What the fuck
พูดถึงที่ได้ดีกว่าโชคดีฉันเพิ่งกลายเป็นมังสวิรัติ ควรดีใจที่มึงไกลคนกินพืชเนี่ย
โอ้มันกินมันมันกินพืชเว้ย มันกินพืช
ต้องการอะไร
มั่ง
เนื้อ
เนื้อ มักติเวลัดพ่อมึงอะเด็กเนื้อ
มังสวิรัติพ่อมึงแดกเนื้อ
ทำไมด่านนี้มันให้ให้เด็กเล่นจริงๆวะเกม
เรียบร้อยเราโดนบิดเราโดนบิดไปแล้ว
เอา
ไม่ไอ้เหี้ยมันมันขึ้นว่าโปรแกรม
<laughs>
response ให้กูออกเข้าใหม่อ่ะไอ้เหี้ย
เชี่ยคอมเล่น Roblox ไม่ได้
เฮ้ยมัน reconnect ได้ มัน reconnect ได้อยู่มันสามารถกลับมาได้อยู่จำไม่ได้เหรอ
กูเปลี่ยนโปรแกรมได้ปะมันมาให้กูต้องให้กูโค้ดโปรแกรมอ่ะ
น่า
เอา มึงอย่าบ้า <laughs>
งั้นก็มึงหาไปเรื่อยๆนะกูกินกูกินนี้รอ
ไม่เสียแล้วบรรยากาศก็รีบทำ
กด E ให้มัน
quest เสร็จเดี๋ยว
กด E ให้มันดิเช่
กูเล่นโทรศัพท์ กูเล่นโทรศัพท์
นี่หมายแล้วลองกดตัวมันดู
เชี่ย
นี่ไงได้แล้ว
อ๋อนี่
เฮ้ยมีตัวอะไรพูดข้างด้วยว่ะ
เล่นได้หกอัน
มีผีไอ้สัตว์ไม่ใช่ไม่มี
ไหน
ไหนอ่ะ
โอ้ชิต
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงข้างหัน้
โอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่มีผี
หันประตูไป
เจ๊เจ๊เจ๊ตามมาเจ๊
มีผีอยู่
เข้ายังไงอ่ะเข้ายังไงอ่ะ
เจ๊ตามมา เจ๊เจ๊กูอยู่หลังมึงเจ๊ตามตามกูมาเพื่อน
เข้าไม่
ไหนวะ
ไป
ได้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่มีผีแต่มันมีผี
เนื้อมันอยู่เนื้อมันอยู่ทางนู้นเนื้อมันอยู่ทางนู้น
แต่ผีผีมันเพิ่งออกมา
คุย
อะไร
มึงมึงเข้ามาทางนี้ดิมึงใช้หน้าจอมาดิ
เข้าไม่ได้
มึงใช้หน้าจอมา
เปิด
แล้วมันไม่มีที่แอบด้วยนะ
โอ้ยเหี้ยผีไอ้สัตว์เหี้ย
แอบแอบใต้นี้
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยตัวตัวดำๆเนี่ยสัตว์
ไหนดูดิ
ไอ้เหี้ยไปทางอื่นไม่ได้หรอ
ไม่ไม่เช่มึงมึงออกเข้าใหม่มึงออกเข้าใหม่มาก่อนก่อนเข้าเริ่มตัวเริ่มหน้านี้มันจะมีจอยอยู่เนี่ย ออกออกไม่ไม่เช่ดิอะไรวะซูบี้
อิงอิง
ออกออกแล้วเข้าใหม่ออกแล้วเข้าใหม่อะ
คงไม่ใช่เห็นใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ยี่มันเยี่ยวราดด้วย
ไอ้เหี้ย
ก็กูเข้าไม่ได้
ไอ้เหี้ย The Camper ไอ้สัตว์
นี่ไงเออว่ะมันไม่มีว่ะ
เห็นไหม
chapter มันนานอ่ะออกไปรับดีไหม
ออกดีกว่า
คุยมันค้างอ่ะ
นี่นะครับ คอมเล่นแบบเล่น Roblox ไม่ได้ช่างหน้าจริง
<laughs>